ปูทางขยับเทรนต์ขึ้นกลาง อดัมเชียร์ลิเวอร์พูลซิลวอลเกอร์ ชาลี อดัมระบุลิเวอร์พูลน่าจะลองดึงไคล์ วอล์คเกอร์มาเสริมแกร่ง โดยสื่อว่ามันจะเป็นการช่วยให้พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบมากนัก หากจะดันเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ขึ้นไปเป็นกองกลาง ชาลี อดัม อดีตกองกลางลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความเห็นว่าลิเวอร์พูลควรจะพิจารณาเกี่ยวกับการดึงไคล์ วอลเกอร์แบ็คขวาแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ อนาคตของวอลเกอร์กำลังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลังจากที่เขาเหลือสัญญากับทีมเพียงราวหนึ่งปีเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้แข้งวัย สามสิบสาม ปี มีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างหนักด้วย อดัมเผยว่าผมคิดว่าการขยับเทรนต์ให้ไปเป็นกองกลางแบบเต็มตัว คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณา เขามีบทบาทอย่างมากในหลายเกมกับการเล่นในตำแหน่งนั้น เหมือนที่เราเห็นเขาทำกับทีมชาติอังกฤษในสัปดาห์นี้ ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ผ่านบอลได้ดีที่สุดของสโมสร ในประเด็นที่เกี่ยวกับระยะในเวลาการผ่านบอล และรูปแบบของการผ่านบอล ถ้าคุณมีกองกลางที่ทำแบบนั้นได้แล้วแล้วก็ มันก็จะเป็นการเปิดช่องทุกอย่างให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคน แต่ถ้าพวกเขาสนใจที่จะทำแล้วนั้น พวกเขาก็จำเป็นต้องหาแบ็คขวาคนใหม่ ตอนนี้มันดูเหมือนว่าไคล์ วอลเกอร์อาจจะย้ายออกมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ ซึ่งสำหรับผมแล้วนั่น คือคนที่พวกเขาอาจจะลองพิจารณาดูสักหน่อย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ